สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาลาวพัฒนามาฝาก ท่านอีกงวดหนึ่งครับสำหรับลาวพัฒนาใหม่สูตรนี้ งวดที่แล้วสูตรนี้เราพลาดยังไงครับ เราพลาดตรงนี้แล้วก็พลาดตรงนี้ เราไปเน้นตรงนี้เพราะเลขมันมาแบบนี้ นี่ครับ แทนที่เราจะได้3 6 3 5ตรงนี้ก็3 5มา3อยู่แล้ว ก็ให้เด่น6กับ3 3มา แต่จับให้มีแค่3 6บางครั้งเลขบางทีเราจับตรงๆมันจะต้องมีตัวกันครับ อย่างน้อยๆกัน3 5ไว้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าเราพลาดตรงนี้ครับ พลาด3 5ถ้าจับ3 5มาอีกตัวนี่ก็ได้กันเต็มๆครับ3 5ก็เดี๋ยวต้องมีตัวกันครับ กันดีกว่าแก้ครับ เวลามันออกแล้วมันมาแก้ไม่ทัน เดี๋ยวจะคำนวณใหม่ครับสำหรับสูตรนี้ มาคำนวณงวดใหม่ครับงวดประจำวันศุกร์ครับ ศุกร์11ใช้เลขตัวนี้ครับ6 8 3นี่ครับ ใช้เลข6ตัวนี้6แล้วก็8แล้วก็3ครับเป็นเลขข้ามเลข ได้4ได้1 4 1ได้5ครับ4 5ก็ได้9 9 5ได้14แล้วก็1บวก9ตรงนี้ครับจะได้0นี่ครับ จะได้เลขแบบนี้ จะแยงแบบนี้ เหมือนเดิมครับ นี่ครับสูตรนี้จะเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้เราจะกันตัวนี้ด้วยครับ จาก 0550 ต้องมี 4 ด้วยครับ เรามาดูตรงนี้ครับว่าเราจะได้เลขอะไรอีกแถวนี้ แถวนี้จะได้เลข 5 เลข 4 แล้วก็เลข 4 ไม่แน่ครับงวดนี้ ถ้าไม่ออก 0550 ก็ออก 5445 ครับ เหมือนกับเลขตัวนี้ เราไปเน้น 63 35 เราไม่เน้นเพราะ 35 ตรงนี้มันมี งวดนี้เรา จะเน้น ทั้ง 05 ทั้ง 54 ครับ ก็จะจับคู่ครับ แต่ว่าจะหาเลขเด่นอีกตัวหนึ่ง คือเลขแบบนี้ เราก็จะใช้เลขตรงนี้แหละครับบวกกัน อันนี้มันได้8กับ6ก็เอา8กับ6มาตั้ง งวดนี้ได้9กับ8 9บวก8ครับ9บวก8ก็จะได้17จะได้7 9 0 1เรามาจับคู่ครับ ก็เริ่มจาก05นี่แหละ แล้วก็50 04 40 54แล้วก็45นี่ครับ กัน44ไว้ นี่ครับ สำหรับเลขงวดนี้ งวดที่แล้ว ผมไปเอาไอ้ ตรงนี้มาจับตรงนี้63แล้วก็64 66แต่4ตัวเนี่ยมันไปออก2ตัวล่างคือ84 งวดนี้ มี7 9 0 1เท่ากับว่า0มาครับ ไม่05ก็04แล้วครับงวดนี้ ก็ สูตรนี้ก็จะเด่นไปที่0กับ5ครับ นี่ครับ สำหรับสูตรใหม่สูตรนี้งวดนี้จะไม่พลาดแล้วครับ สำหรับตัวเลข มี05ต้องการ04 40 54 45ไว้ครับ นี่ครับ เลข3ตัวนี้ เด่น0กับ5ถ้างวดนี้เข้าอีกก็จะเป็นงวดที่5ครับ สำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่สูตรนี้ ก็คลิปนี้ก็เอาลาวพัฒนาสูตรใหม่สูตร นี่แหละครับมาฝาก ให้ทุกท่านไปพิจารณาดูอีกรอบหนึ่งครับ ถ้ามันยังมาอยู่ ไม่พลาดนะครับงวดนี้ ถ้าไม่ออกแบบนี้5445ก็ออก0550นี่แหละครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาลาวพัฒนาใหม่มาฝากทุกท่านแค่นี้ครับก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่มาติดตามและรับชมครับขอบคุณครับ